ที่นี่มีภูเขา ที่นี่มีแม่น้ำ มีทะเล และมีหิมะ ในช่วงฤดูหนาว และมีวิวสวยๆ ที่นี่คือ นอร์เวย์ และวันนี้จะพาทุกคนปีนภูเขาหิมะชื่อว่า Kvalvika Beach
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะพิชิตเขานะคะเขาข้างหน้าของเรานี่ชื่อว่า Kvalvika Beach นะคะทุกคนนู่นค่ะ เราจะปีนขึ้นข้างบนนั้นประมาณ สี่กิโลเมตร เดินขึ้นเขา เหยียบยอบแยบยอบแยบยอบแยบมันมีแต่หิมะค่ะ ใส่รองเท้าก็ต้องใส่รองเท้าปีนเขา อู้ยังไม่ทันขึ้นเลยเหนื่อยแล้ว ทางเป็นไม้นะคะ วิวคือที่สุดแล้วนี่
หญ้าและต้นไม้ทุกสิ่งอย่างมีแต่หิมะ สวยงามไปอีกแบบค่ะ
Very beautiful here. ยิ่งสูงยิ่งหนาว แต่ว่ายิ่งสูงยิ่งสวย เหนื่อย
บางที่นะคะที่เป็นภูเขาน้ำแข็งแบบนี้นะคะ จะมีพวกสัตว์ต่างๆออกมาหากิน สัตว์ที่ชอบความเย็นนะคะ
อากาศสดชื่นมากเลยค่ะ
หนทางยังอีกยาวไกล ยังเดินไม่ถึงไหนเลยโคตรเหนื่อยเลยมาจ้ามาเดินด้วยกันจ้า หิมะค่อนข้างหนา ไม่รู้ว่าคนเดินก่อนหน้าเขามองเห็นทางได้ยังไง ขนาดเราเดินเรายังมองไม่ค่อยเห็นทางเลยค่ะ เพราะว่าทางมันไม่ได้เรียบนะคะ มันเอ่อมีหลุมมีบ่อมีน้ำด้วยนะคะ
พ่อบ้านเดินไวมาก
แฟนบอกว่าหากเดินขึ้นเขาไม่ควรเอามือใส่กางเกงหรือว่ากระเป๋าใดๆนะคะ ก็คือปล่อยมือให้ตามสบายเวลาเราล้มเราจะได้มีอะไรจับเราจะได้พยุงตัวเราได้นะคะ เป็นการขึ้นเขาที่เหนื่อยมากแต่สดชื่นที่สุด
ไม่ต้องถามว่าเดินไกลแค่ไหน ดูจากข้างหลัง ไกลมาก อยากได้ทางตรงบ้างเด้ มีแต่ขึ้นเขาลงเขา ขึ้นเสร็จลง ลงเสร็จขึ้น โอ้ย หิวข้าวแล้วเด้อได้เที่ยวก็บ่น อยู่แต่บ้านก็บ่น บ่นดีดี
เรามาถึงเป้าหมายแล้วค่ะ เป็นชายหาดเล็กๆนะคะ
ตอนนี้กำลังเดินกลับนะคะ จากที่ดูวิวทะเลข้างล่างนี้นะคะ
ชายหาดเล็กๆสวยมากเลยค่ะ
เหนื่อยแล้ว
มาถึงดินแดนหิมะเราก็ต้องเล่นหินหิมะนะคะ มาจากดอยเชียงใหม่ ไม่มีหิมะให้เล่นค่ะ มาถึงที่นี่เราก็ต้องเล่นหิมะให้เต็มที่นะคะ ให้ชุ่มฉ่ำชุ่มปอดไปเลยจ้า ใครจะว่ายังไงไม่สนค่ะ เล่นอย่างเดียวค่ะแฟนเดินไวมากหรือว่าเราขาสั้นก็ไม่รู้ ตอนเดินลงนี่สบายหน่อยก็ไม่ต้องได้ใช้แรงอะไรมากมาย ที่นี่ช่วงฤดูร้อนนักท่องเที่ยวจะเยอะมาก คนจะเดินขึ้นเขาแล้วก็ลงไปเล่นน้ำในทะเล ระยะทางค่อนข้างไกลที่จอดรถก็เต็มนะคะ ช่วงฤดูร้อน บางคนมาก็จอดรถไกลไกล สองสาม กิโลจากทางขึ้น เรามาช่วงหน้าหนาวไม่มีคนเลยมีแต่หิมะ
หิวจังเลยเดินรวมๆแล้วสี่กิโลจ้า
อยากตะโกนดังๆว่าสวยมาก ต้นไม้ใบหญ้ามีแต่หิมะสวยงามไปอีกแบบนะคะ ไม่เคยเห็นหญ้าก็เป็นหญ้าแบบสั้นๆนะคะ อันนี้จะเป็นต้นสนนะคะ ต้นสนก็สูงสูงหิมะเกาะงามงามค่ะ ในประเทศนอร์เวย์ยังมีที่สวยๆอีกมากมาย คลิปหน้าเรายังอยู่นอร์เวย์นะคะ
บ๊ายบายค่ะ